นั่งกอด
สบายดี
สบายดีแม่จอน สบายดีปะนาง รอบสองเนาะ โดย ป้า มื้อนี้ก็มาเห็นเฮือนแม่จอนก็งามหลายเนาะ
โดย
สะดวงก็เข้ามาหาครั้งแรก ฮู้จักข่อยอยู่บ่
บ่จักใด
บ่จัก
เวียงบ่ได้บอกเด้
บ่เวียงบ่บอกบ่
โดย
โอ้ บ่เวียงนี่เนาะ
บ้านนำเฮาอยู่ไฮ่นา เฮาเกี่ยวข้าว
จะเกี่ยวข้าวบ่
โดย เวียงว่าไว้เด้อ ไว้อนามัยเด้อว่ะ เอาอยู่เกี่ยวข้าวว่ะ อนามัยยังเด้อว่ะนะ เฮาเกี่ยวข้าวทำไมแล้ว
โดย ได้จักไฮ่แล้วมื้อนี้
ได้สาม
ได้กินข้าวใหม่แล้วเนาะเจ้า ซื้อเครื่องมาให้เจ้า มื้อนี้เป็นเครื่องขึ้นเฮือนใหม่ จะเด้อ ซื้อมาไว้ให้เด้อ
โดย
โดยกะเป็นทางคุณแม่วิ แล้วกะทีมงานทุกๆคนอยู่ฝั่งไทยหั่นแหละ
โดย
โดยกะอยากให้แม่จอนขอบบุญขอบคุณเพิ่นเลยเนาะ ที่เพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานให้ แล้วกะซื้อเครื่องซื้อของให้มื้อนี้ทุกอย่างเนาะ ที่ในเฮือนในซานเจ้านี่แหละเนาะ โดย ขอบบุญขอบคุณ
เอาแล้วแม่เป็นแล้วบ่
ขอบบุญขอบคุณคุณแม่วิ
คุณแม่วิ เจ้าก็ให้ดีมีแฮง ให้ร่ำให้รวยเด้อ ให้ลูกให้โชคให้หมาน เจ้าก็ซื้อของมาให้ลูกมื้อนี้ก็
บัดนี้สะดวงสิให้อันบ่าวเวียงไซมอบเงินให้ลุงแก้วก่อนเนาะ จำนวน 10,000 บาทค่ะ ยกห้องน้ำป้าวันทาเนาะ บ่าวเวียงไซ โดย
นี่เงินค่าห้องน้ำ
โดย ค่าห้องน้ำป้าวันทา
อ๋อ
10,000 บาท
มอบให้ลุงแก้วเนาะ
แม่น
โดย
กะเป็นเงินกีบกะ 6,570,000 เนาะ โดย บัดนี้เฮาสิให้ลุงแก้วเพิ่ม 3,000 บาท ค่าเฮ็ดห้องน้ำป้าวันทา 3,000 บาท
ก็เฮาได้ยกพื้นยกหยัง แม่น ขึ้นเนาะ เอาดินเอาหยังเข้า
แม่น เป็นเงินกีบกะ 1,971,000 เนาะ
นับดังๆ แน่ บ่ได้ยินนะ
10
โอ้ย 10 หนึ่งละถาฟังอยู่
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
หนึ่งละยืดคอนับ
ไปมันเอาตำลังเด้อ เพราะว่าบ่มีเงินน้อย
บ่มีเงินน้อยบ่
โดย
เท่าไหร่ก็จะว่า
1,971,000
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC กันเมิดสุขุสุคนเนาะ บ่ว่าฝั่งลาว ฝั่งไทยและต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้ทางสาวดวงก็เข้ามาทางบ้านโนนยางเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เอาประตูเหล็กมาส่งให้แม่โจ้เนาะ แล้วก็เครื่องขึ้นเฮือนใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยก็มื้อนี้ก็มากันหลายคนเนาะ มีทางป้านาง อ้ายจำม่ำ แล้วก็ โอ้ย หลายคนพี่น้องเนาะ แล้วก็พ่อเฒ่าเพิ่นมาส่ง ขับรถมาส่งประตูเหล็กให้เนาะ โดย แล้วก็เงินจำนวนที่คุณแม่เพิ่นฝากให้สะดวงมื้อเช้านี้เนาะ รวมทั้งหมดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นฝากให้สะดวงเนาะ โดย เป็นเงินกีบกับ 39,489,000 กีบเนาะ เป็นเงินกีบเฮาเนาะ โดย มื้อเช้านี้เพิ่นก็ได้ฝากมา 41,000 เนาะ แล้วก็ฝากมามื้อก่อนเนาะ มื้อก่อนน่ะก็ 20,000 เนาะ พอดีรวมกันเป็นอัน 61,000 บาทเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเงินกีบเฮาอยู่ 39,489,000 กีบเนาะ โดยมื้อนี้ทางสาวดวงก็สิได้มอบเงินให้ลุงแก้วเนาะ ค่าสร้างห้องน้ำป้าวันทา แล้วก็ให้น้องๆ เนาะ แล้วก็ค่าสร้างอีหยังแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง ค่าเพิ่นติดตั้งประตอกประตูอีหยังเนาะ โดย ตอนนี้ก็ทางอ้ายเพิ่นก็กำลังเอาเครื่องลงเนาะ เอาประตูแล้วก็เครื่องอันขึ้นเฮือนใหม่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกเนาะที่สาวดวงมาเฮือนแม่จอนเป็นครั้งแรกเนาะ มาเห็นเฮือนเพิ่นแล้วก็ป้าพ่อแม่พี่น้อง <laughs> งามแฮงเนาะ โดย นี่ ตอนนี้ก็กำลังเอาประตูลงเนาะ โอ้ เครื่องของเฮาเอาลงไว้เนาะ เดี๋ยวจักหน่อยสาวดวงสิเข้าไปจัดเนาะ ให้เพิ่นเอาประตูเหล็กลงก่อน สาวดวงก็บ่เคยเข้ามาเขตนี้จักเทื่อเนาะ โดย
มีน้ำเพียงตั้งใส่อีก ถ้ามันบิดมันเบี้ยวหน่อยหนึ่งเจ้ามีเรื่องกับข่อย
ดีใจแทนแม่จอนเนาะที่เพิ่นได้ประตูฮั้วงามๆ เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย อันหนึ่งเฮาแวเอาไว้อยู่เฮือนบ่าวเวียงไซเลยเนาะ เดี๋ยวเฮาเฮ็ดอยู่เฮือนแม่จอนแล้ว เฮาก็สิมาจอดอยู่เฮือนบ่าวเวียงไซอีกเทื่อหนึ่งเนาะ เพราะว่าเฮากับข้าวเนาะ เฮามีเครื่องของหลายอย่างมามอบให้แม่จอนในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ โดย
มา มาช่วย
ลุงแก้ว สบายดีลุงแก้ว โดย สายไฟตัวนี้ต่ำแท้พี่น้อง งามบ่ สบายดี โอ้ย
มันบ่คือกันเนาะ
มันคนละโฮงงาน หนักเติบเนาะพี่น้อง ประตูอันนี้ 4 เมตร ธงเครื่องสร้างอะนะ บ่เป็นหยังดอก ธงเครื่องสร้าง
หนักหาสองคนย่อกันเลย
ฮะ น้ำหนักสองคนย่อก็ได้
เฮาย่อกับผัวเฮาสองคน
อันนี้ได
เก่งแท้ สาหร่ายใหญ่ย่อกับผัวสองคน
เฮ้ย จะมาย่อต่อยในเฮือนเจ้าของ
แม่นแล้วเจ้าของเอาขึ้นเองเนาะ ไป
สบายดีพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าสบายดี
สบายดี
โอ้ย
ຍົກໃຫ້ມັນຂຶ້ນລໍ້ແມ່ຫຳ ໃຫ້ມັນຂຶ້ນ
ຂຶ້ນລ່າງ ຂຶ້ນລ່າງໝົດແລ້ວ.
ຍັງໜ້ອຍໜຶ່ງ ມຶງຍົກຂຶ້ນອີກແມ່ຫຳ. ປານນັ້ນຊາວໜຸ່ມຍັງບໍ່ເຫັນ
ພໍ່ເຖົ້າ ພໍ່ເຖົ້າມານຳເຮົາເວົ້າຫຼາຍເລີຍເດ້ ພໍ່ເຖົ້າມານຳເຮົານະ.
ແຕ້ມເອົາບໍ່ໂຊຟາ ປະຕູເຮືອນແຕ້ມເອົາບໍ່ ຄືແລ້ວໄວແທ້.
ດຽວຈັກໜ່ອຍອາດຈະມາເພິ່ນຊິຈອດເນາະ ຕອນນີ້ໃຫ້ເພິ່ນພັກຜ່ອນກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍຫາກໍມາຮອດເນາະ. ໂດຍ.
ໝົດງົບແລ້ວພໍ່ເຖົ້າ.
ໝົດງົບແລ້ວ ໝົດງົບແລ້ວ ພໍ ໝົດງົບແລ້ວ ເອົາມາເຢັນດີ.
ສະບາຍດີປ້ານາງ.
ສະບາຍດີ.
ສະບາຍດີແມ່ຈອນ ສະບາຍດີປ້ານາງ ຮອບສອງເນາະ. ໂດຍ ປ້າ ມື້ນີ້ກໍມາເຫັນເຮືອນແມ່ຈອນກໍງາມຫຼາຍເນາະ.
ໂດຍ.
ສະດວງກໍເຂົ້າມາຫາຄັ້ງແລກ ຮູ້ຈັກຂ້ອຍຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ຈັກໃດ.
ບໍ່ຈັກ.
ວຽງບໍ່ໄດ້ບອກເດ້.
ບ່າວວຽງບໍ່ບອກບໍ່?
ໂດຍ.
ໂອ້ ບ່າວວຽງນີ້ເນາະ.
ບ້ານນຳເຮົາຢູ່ໄຮ່ນາ ເຮົາກ່ຽວເຂົ້າ.
ຈະກ່ຽວເຂົ້າບໍ່?
ໂດຍ. ໄປວຽງວ່າໄວເດີ ໄວອະນາໄມເດີວ່າ ອັນນີ້ຈຸກ່ຽວເຂົ້າວ່າ. ອະນາໄມຍັງເດ້ວ່ານະ ເຮົາກ່ຽວເຂົ້ານຳໄມແລ້ວ.
ໂດຍ ໄດ້ຈັກໄຮ່ແລ້ວມື້ນີ້?
ໄດ້ສາມ.
ໄດ້ກິນເຂົ້າໃໝ່ແລ້ວເນາະເຈົ້າ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້
ເພາະວ່າອອກພັນສາ ຜູ້ວ່າຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ວ່າ ວຽງວ່າ
ໂອ້ ກິນເຂົ້າທ່ຽງແລ້ວມື້ນີ້?
ຍັງ.
ຍັງ. <laughs> ໂດຍ ໂດຍ. ໂອ້ ພໍດີເລີຍແລ້ວມື້ນີ້ສະດວງມີແນວມາຝາກ.
ເດັກໆນະ ມານະແມ່.
<laughs> ສະດວງອັນຊື້ເຂົ້າປຸ້ນມາສູ່ກິນໄດ້ມື້ນີ້ ພໍດີກິນພ້ອມກັນເລີຍເນາະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ອັນ
ກິນກ່ອນບໍ່ໄດ້ບໍ່?
<laughs> ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ຫິວແລ້ວ.
ປ້ານາງເພິ່ນກິນມາແຕ່ເຊົ້າພຸ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນຫິວນຳທາງ ເພິ່ນກໍເລີຍກິນເຂົ້າປຸ້ນມານຳທາງເນາະ ແຕ່ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະພີ່ນ້ອງ ບໍ່ວ່າກັນ.
ອ້າວ ມາແຕ່ເດິກເນາະ ມັນກໍຫິວແລ້ວ.
ເມື່ອຍຢູ່ບໍ່ປ້ານາງ?
ເມື່ອຍແລ້ວ ຄິດວ່າມັນໃກ້ ວັນນີ້ຄືຊິຍົກມືບາຍລະ ໃກ້ອີ່ຫຼີເວີຍ.
ເຄື່ອງອັນນີ້ກະປ້ານາງເພິ່ນໄປເລືອກຊ່ອຍເນາະ ໄປຊື້ມື້ວານນີ້. ເຮົາຊື້ເຄື່ອງມາໃຫ້ເຈົ້າ ມື້ນີ້ເປັນເຄື່ອງຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ເຈົ້າເດີ ຊື້ມາໄວ້ໃຫ້ເດີ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກະເປັນທາງຄຸນແມ່ວິ ແລ້ວກະທີມງານທຸກໆຄົນຢູ່ຝັ່ງໄທຫັ້ນແຫຼະ.
ໂດຍ.
ໂດຍ ກະຢາກໃຫ້ແມ່ຈອນຂອບບຸນຂອບຄຸນເພິ່ນເລີຍເນາະ ທີ່ເພິ່ນເຮັດເຮືອນເຮັດຊານໃຫ້ ແລ້ວກະຊື້ເຄື່ອງຊື້ຂອງໃຫ້ມື້ນີ້ທຸກຢ່າງເນາະ ທີ່ໃນເຮືອນໃນຊານເຈົ້ານີ້ແຫຼະເນາະ. ໂດຍ ຂອບບຸນຂອບຄຸນ.
ເອົາແລ້ວແມ່ ເປັນແລ້ວບໍ່?
ຂອບບຸນຂອບຄຸນຄຸນແມ່ວິ.
ຄຸນແມ່ວິ ເຈົ້າກໍໃຫ້ດີມີແຮງ ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍເດີ ໃຫ້ລູກໃຫ້ໂຊກໃຫ້ໝານ ເຈົ້າໄປຊື້ຂອງມາໃຫ້ລູກມື້ນີ້ກໍສາທຸ.
ໂດຍ ເອົາພໍ່ເຖົ້າໄປຊະ.
ໂດຍ.
ສະດວກກໍຢາກຫົວນັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຫຍັບເຂົ້າໄປ ປ້ານາງກໍເອົາເລີຍ.
ປ້ານາງ.
ປ້ານາງຕໍ່.
ເອົາລຸງແກ້ວເຂົ້າມາ ເຂົ້າມານ້ອງສະລະ.
ກະຫົວແມ່.
ເອົາພໍ່ເຖົ້າໄປໃສ?
ກະຫົວແມ່.
ແຕ່ປະຕູນະ.
ພໍ່ຕູ້ ສະດວງຊິມອບເງິນໃຫ້ທຸກຄົນເລີຍເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ.
ຂອບໃຈເດີ ອັນແມ່ວິໃຫ້ເງິນ 200,000 กะเติมน้ำมันมากะให้แม่ ให้
นั่นก็มอบแน่
ให้นางสำนีไหลคืนไปหาแม่ร้อยเท่าพันเท่าเด้อแม่เด้อ ให้เจ้าอยู่ดีมีแฮง สุขภาพแข็งแรงเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สาธุ นี่คือข่อยนี่
ป้านางน่ะ เอ้า อย่าฟ้าวออกไปได้ นั่งอยู่หั่นแหละ ป้านางน่ะ สาวดวงเอาให้เลยเนาะ แต่ค่ามาเนาะ ให้เพิ่นใส่น้ำมันเนาะ โดย เข้าไปเลยลุงแก้ว เฮาสิมอบเงินให้เลย
ข่อยได้แล้วได้ ข่อยได้แล้วได้ เติมน้ำมันมาเรียบร้อย
ยับมาให้ลุงแก้วกับน้องสายหล้าดิ พ่อเฒ่าดิ
พ่อใหญ่มานั่ง
พ่อเฒ่ามา
เธอหยุดเพียนบ่หา
ต่อคิว ต่อคิว ต่อคิว
หยุดเพียนแล้ว
บ่ นั่งผ่านเลยได้
โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้อง บัดนี้สาวดวงสิมอบเงินให้ลุงแก้วเนาะ ค่ายกห้องน้ำป้าวันทานะ 10,000 และแม่เพิ่นให้เจ้าพร้อมเพิ่มอีก 3,000 บาท ค่ายกห้องน้ำหั้นนะ พอดีเป็น 13,000 เนาะ เบิ่ง สาวดวงสิให้อันเป็นอันนั้นก่อนเนาะ เงิน 10,000 ก่อนเนาะ มันยากเนาะ เพราะว่าเฮาบ่มีเงินน้อย <laughs> พอดี 6 ล้านเนาะ 6,570,000 10,000 หนึ่ง สอง สาม
เจ้าบ่มาเข้านำซุมข่อยบ่
หก เจ็ด แปด
ข่อยคิดฮอดละ
10 แน่แม่แน่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นับเงินก่อนเนาะพี่น้อง ห้า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10
เอาแนบแนบ หนึ่ง สอง สาม
เนี่ยยังนับเงินเนาะ
นับก็บ่มีอันนับ
สาวดวง สาวดวงไปเอามามื้อเช้านี่เนาะ ก็เลยว่ายังบ่ได้อันนั้นมันเนาะพี่น้อง ก็เลยมานับใหม่เนาะ
คะแนนปานางมาแล้วก็ซี่แหละ
คือจักหนึ่งจุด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 
เอาไปแล้ว ไปแล้ว
ปิวมาทางพี่
มันปิวออกบ่นับก็ได้เด้อทางนั้น
เอาแล้ว 6 ล้านนะ
ดีงามเด้หมดซึ่งอันนี้ ตะออก
สอง สี่ ห้า
ของข่อยซื้อใหญ่โพดวะ เปลี่ยนกันบ่
คือบ่ถือมาเลย
บ่ถือมาเลยของเจ้า
เดี๋ยวสาวดวงสิ บ่นะ บ่แม่น
เฮ็ดจั่งใด๋ ให้ข้อยเข้าไปพุ่นบ่
โดยบัดนี้สาวดวงสิให้อันบ่าวเวียงไซมอบเงินให้ลุงแก้วก่อนเนาะ จำนวน 10,000 บาท ค่ายกห้องน้ำป้าวันทาเนาะ บ่าวเวียงไซ โดย
นี่เงินค่าห้องน้ำ
โดย ค่าห้องน้ำป้าวันทา
อ๋อ
10,000 บาท
มอบให้ลุงแก้วเนาะ
แม่น
โดย
กะเป็นเงินกีบกะ 6,570,000 เนาะ โดย บัดนี้เฮาสิให้ลุงแก้วเพิ่ม 3,000 บาท ค่าเฮ็ดห้องน้ำป้าวันทา 3,000 บาท
เพราะเฮาได้ยกพื้นยกหยัง แม่น ขึ้นเนาะ เอาดินเอาหยังเข้า
แม่น เป็นเงินกีบกะ 1,971,000 เนาะ
นับดังๆ แน่ บ่ได้ยินนำโอ้ย
10
10 หนึ่งละถาฟังอยู่
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า
หนึ่งละยืดคอนับ
ปลายมันเอาตำลังเด้อ เพราะว่าบ่มีเงินน้อย
บ่มีเงินน้อยบ่
โดย
เท่าไหร่ก็จะว่า
1,971,000
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด 19
มันคือบ่ฮอด 20
เนาะ พอให้ฮอด 20 ก็บ่ฮอดเนาะ
บัดนี้
ยังเหลือใบเดียวหนึ่ง
ให้น้องๆ เนาะ ผู้เฮ็ดเวียกหั้นแหละเนาะ 5,000 บาท เป็นเงินกีบก็ซอง เอ้ย ขอโทษพี่น้อง 3,285,000 เนาะ แป๊บหนึ่งเด้อ อุ้ย เงินก็หลายอีหลี
ลืมมันเทิงเลยแต่ที่เนาะ
3 ล้าน ตับละล้านบ่
แม่
ลืมเลยได้
เจ้าก็เอาเงินน้อยออก ก็เจ้าก็เอาใบอันนั้นให้
3 ล้าน แป๊บนึง
ตัวปลายมันน่ะเด้ ไป 50 พันออกมา
เอาตำลังปลายมันนะ
หนึ่ง สอง
ฮอดอยู่ติ ฮอดอยู่ติ
แล้วที่สิเอาใบแสนให้เราแล้วเอาเงินนั้นใบน้อยนะ
ใบน้อยมาบ่ไป 50 เอาเปลี่ยนใหม่ เอาเปลี่ยนตัวนั้นซะ
จักหน่อยก็สิได้
อันนี้คือสิละลายแท้
นี่นี่เลยค่ะ บ่ได้จ่ายมาแต่
มีใบ 50 นำเนาะ
แม่น มาอยู่มาหยาอยู่แล้วเงิน
ตะแก้วคือได้หลายเถอะวะ เออ ยับเขาอีกก่อน
พอสิได้จักใบสองใบ
บ่ได้ให้น้องชายหล่าได้นี่น่ะ
เป็นเงินของเงินน้องๆ เนาะ
แม่น ห้าคน
ไปปันกันอัน
ปันกันเด้อ
ซ้ำกัน แต่ผู้ละพัน อันไหนคำว่านั่น
เลทมันอันข้อยเอาตอนนั้นน่ะ 657
ไล่ตาม
เลทอยู่สวรรค์นะ ข้อยเอาไล่เลทตามคนเลย เดี๋ยวสะดวงสิให้บ่าวจะม่ำตำลังเนาะ สร้างเพิ่นเอาตำลังก็ได้ บ่เป็นหยังดอก
จังได๋ก็เป็นของเฮาอยู่แล้ว
แม่น อันให้อันพ่อสาวจอน 2,000 เนาะ ก็เป็นเงินกีบอยู่ 1,314,000 เนาะ โดย 1 ล้าน ครับ ไปมันเอาตำลังนอกรอบ <laughs> อันนี้พ่อสาวจอนเนาะ
จื้ออยู่บ่
จื้อ ข้อยไล่แต่หัวมันปลายมันน่ะ จื้ออยู่
ย่านว่าไปเลยย่านว่าบ่จื้อ
บ่จื้อ ข้อยก็สิเอาเมือเฮือนหมดแล้วเนาะ เลย บัดนี้ให้แม่จอน 1,100 เนาะ ก็เป็นเงินคุณแม่วิคือเก่าเนาะ โดย 1,100 กับ 657,000 หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก
กระเป๋าเจ้าเบาเลยเนาะมันนี่
เบาได้กระเป๋าข่อยบัดนี้
มาลงบ่อนเดียวไง
เอาไปมันบ่มี เอาอันนี้ยัง 7,000 เด้อ ของแม่จอนติดหนี้ไว้
นี่ไว้
ถ้าหาเงินน้อยมาก่อน
รวมแต่ละคนนี่ก็หลายอยู่ได้นี่
โดยกะถ้าหลายใหญ่ก็สิเอาเดือนนี้บ่หรือตามหลัง
แล้วแต่
ตามหลังเนาะ <laughs> โดยการอยากให้เมื่อทุกคนขอบบุญขอบคุณคุณแม่วีเนาะอยู่พังไทยแหละทีมงานทุกๆคนหั่นเลยเนาะ
เจ้าได้
โดย
ไปแล้วนะ
เอานั่งอยู่หั่นแล้ว
เอาก็ได้
บ่าวเวียงไส้ก็เอาตำลังบ่เป็นหยัง เอาขอเฮียนเซิน
ไปก่อน
ขาหน้าขึ้น
แล้วก็เป็นทางหน้าก็ได้แล้วก็ไปทางหน้าก็ได้
โดย
คุณแม่วิธีให้เงินในจำนวนนี้ หมดอันนั้นทุกคนทั้งทีมงานของสาว ก็บ่มีหยังดีมกดีใจนำขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงความเจ็บได้ความไข้บ่มีปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้ตามมโนรสคนในมงคลบทให้จนเงินไทย เงินทองเงินคำแก้วให้ไหลมาคือน้ำแกงได้อแม่เด้อให้ได้บกกันแห้งคือน้ำในทะเลเป็นเจ้าท่านไปแล้ว ให้บ่สูญเสียเปล่าเงินบาทอะไรมาเงินดอลลาร์อะไรเข้าในกระเป๋าให้ล้นอ่างให้ผักทางปีละแสนกว่าล้านตาแล้วให้แม่ห่างมีเด้อสาธุ
ก็ดีใจ
ทำได้เลยได้นี่นะของข้างนั่งเลยว่ะ
ดีใจแทนทุกๆคนเนาะที่มีคุณแม่เพิ่นเมตตาเนาะที่ฝากเงินมาให้มื้อนี้ก็สะดวกก็ดีใจหลายเนาะที่ได้มามอบให้ด้วยตัวเองเนาะโดยมื้อนี้ก็มีข้าวปุ้นมาฝากลุงแก้วพร้อมพอดีกินข้าวเที่ยง
ขอบใจเด้อ
หักซีมเบิ่งก่อนได้เพราะว่ามันมาใกล้ยามมันบูด
มันช่วยเลยเนาะ
แม่มันสวยแล้วโดย
แน่นะ
อัน
มันจะไกล
พอเฒ่ากะคุณแม่เพิ่นอยากให้ได้เงินแล้วก็ไปตัดผมเห็ดโตหล่อๆคุณแม่วิเพิ่นบอก
โอ้ยมาแล้ว
ไอ้ตัวหล่อได้เดี๋ยวขึ้นเฮือนนะ
เลย
ใกล้อะไรนี่
อีกบ่โดนก็ได้ขึ้นเฮือนแล้วเนาะ โดยพอดีเครื่องแม่จ้อนก็ซื้อมาให้มื้อนี้ก็คนเขาไว้ในเฮือนเนาะ
โดย
อย่าให้เด็กน้อยลิ้นเด้อ
โดย
ห้อง
มีกระแจอยู่ปะนางเขาซื้อมาเบิ่งดูในหวดนะอัน
ห้องเพิ่นก็มีกระเจอยู่แล้ว
มีอยู่ได้อยู่นะ
โอ้คุณแม่เพิ่นให้เฮาซื้อมาอีกหั่นนะ
ตะปอนี่ซื้อมายังตะปอ
ให้
เอาตอกกันเด้
ตัวนี้ก็ใส่ไว้ใส่หัวนี่ก็ได้
บ่อัน
ก็ไปใส่ทางนั้นก็ได้มันก็มี
บอตะปูคนกีดนี่เวียนต่อหูมุ้งเพิ่นว่า
แม่น
เออ
มือขึ้นเฮือนใหม่เด้ให้ลุงแก้วเป็นผู้ตอก
เดี๋ยวกูตอก
ผู้อื่นก็บ่ให้ตอกได้ให้ลุงแก้วได้
ซื้อได้เจ้าต้องตอกได้นี่
ตอกกลางกลางมุ้งไว้อะ กลางมื้อแรงก็ได้
มือได้ตอกก็ได้
ยากได้เรา
เสื้อนอนงามบ่แม่จอน
โดย
ถึกใจอยู่บ่
ถึกใจอยู่
ถึกใจอยู่
ใจก็หายข่อยนี่
จะมักซีได้จะมักซีได้เลือกเบิ่งดูน่ะเสื้อนอนน่ะ
สามเครือน่ะแม่จอนมักสีใดนะ
ว้ายสีชมพู ปะนางได้มักซีได้ปะนาง
มักกันได้ในของผลเนาะ
<laughs>
ປານາງນະ ຊິຖືກຫຼືແພງ ເອົາສີແດງໄວ້ກ່ອນນະປານາງນະ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ແມ່ນວ່າຊິມັກກະ
ເຮົາເອົາເມືອບໍ່ໄດ້ເນາະ ຂອງເພິ່ນ.
ໄປ ບັດນີ້ຄົນເຂົ້າໄດ້ໄປ ແລ້ວກະພາກັນກິນເຂົ້າປອກເຂົ້າປຸ້ນແຫຼະ ຢ້ານມັນບູດກ່ອນໄດ້ເນາະ ໄວ້ດົນຫຼາຍ. <laughs> ດຽວຈັກໜ້ອຍສະດວງຊິແຍກເງິນໜ້ອຍອອກມາໃຫ້ເພິ່ນອີກເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າຍັງປາຍມັນເນາະ.
ອອກກ່ອນ ເອີຍ.
ໄຂປະຕູກ່ອນ ດຽວຄົນເຂົ້າ.
ເຈົ້າຊິໄປອັນນັ້ນກ່ອນບໍ່?
ໂອ້ ເພາະວ່າມີທາງຂອງກອງບັນຊາການທະຫານແຂວງໂທມາ ໃຫ້ເຂົ້າໄປພົບມື້ນີ້ ເວລາ 2 ໂມງ.
ໂດຍ.
ໂອ້ ໂດຍ.
ເລື່ອງເງິນພໍ່ຕູ້ສຸທອນ.
ອໍ
ເລື່ອງເງິນເຂົ້າພໍ່ຕູ້ສຸທອນ ເພາະວ່າເພິ່ນໃຫ້ລົງໄປພົບດ່ວນເພິ່ນວ່າ.
ໂດຍ.
ເພິ່ນໃຫ້ໄປແລ່ນເນາະ.
ໂດຍ.
ບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ຍາກວຽກກໍບໍ່ວ່າກັນ.
ໄດ້ກະກຽມມາແລ້ວ ໃຫ້ເພິ່ນລົງ ເຈນ້ອງຫຼ້າໄປສົ່ງຢູ່ທາງແດງ.
ອໍ
ລົດເພິ່ນຈະມາຮັບເອົາຢູ່ຫັ້ນ.
ພໍ່ຕູ້ສຸນທອນນີ້ຢູ່ບ້ານໃດບ່າວວຽງ?
ຢູ່ບ້ານລຸງແກ້ວເອງ.
ຢູ່ບ້ານລຸງແກ້ວ ເພາະວ່າ ເປັນນາຍທະຫານ.
ບ້ານໃດ ບ້ານລຸງແກ້ວ?
ບ້ານໂພນສະຫວ່າງ.
ເພິ່ນເປັນນາຍທະຫານຊັ້ນຮ້ອຍໂທ ໜ້າທີ່ເພິ່ນຮັບຜິດຊອບກໍຄືແພດປະຈຳກອງບັນຊາການທະຫານແຂວງ.
ແຕ່ກີ້ນະບໍ່?
ແຕ່ກີ້ ດຽວນີ້ເພິ່ນອອກບຳນານແລ້ວ.
ໂດຍ.
ເຖິງແກ່ກຳມໍລະນະກຳສິ້ນສຸດໃນວານນີ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ມີແຕ່ວ່າລຸງຊິໄປແລ່ນວຽກໃຫ້ເພິ່ນເນາະ.
ໂດຍ ຖືວ່າກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກໍບໍ່ໄດ້ຮ່ວມມາ.
ໂດຍ ໂດຍ
ຫຼາຍໆເດີ.
ໂດຍ ຂອບໃຈ ຂອບໃຈລຸງ.
ມີວຽກຈຳເປັນ
ຊິຈົ່ງໄວ້ໃຫ້ຢູ່ດອກ ເຂົ້າປຸ້ນເຮົາກໍຍັງຫຼາຍຢູ່ເນາະ ເຮົາຊື້ມາສຳເລັດຮູບເລີຍ.
ມີແຕ່ໃຫ້ບອກນ້ອງໆຫັ້ນແຫຼະ ມາເອົາ ດຽວຊິບອກເພິ່ນ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ເພາະວ່າລຸງກັບນ້ອງສະຫຼາຊິໄປເນາະ.
ໂດຍ.
ຍັງເຫຼືອນ້ອງໆນີ້
ຕ້ອງການລົດແລ່ນລົດໄວ ບໍ່ກ້າຂີ່ໄວ.
ແມ່ນ
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ອັນໂຊເຟີກໍມີຢູ່.
ເອົາກິນໂລດໄດ໋ ຖ້ວຍກໍຊື້ມາແລ້ວເດ້.
ຕົວໃໝ່ຄ່ະ.
ສະດວງກະຊິເຂົ້າໄປເບິ່ງເຮືອນຊານເພິ່ນກ່ອນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ເຄີຍເຫັນຈັກເທື່ອ. ເຈົ້າຂອງເຮືອນເພິ່ນກໍບໍ່ຢູ່ແຫຼະເນາະ. ອັນນີ້ກໍບ່ອນນອນນ້ອງໆເພິ່ນເນາະ ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ເຂົ້າໄປດອກເນາະ. ເພິ່ນໄວ້ໃນໃສນະມື້ກີ້ນີ້? ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນໄວ້ຢູ່ນີ້. ລຸງແກ້ວເພິ່ນກະພາໄປວຽກເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ຢູ່ອັນຮ່ວມກິນເຂົ້າປຸ້ນນຳກັນເນາະ. ນີ້ກໍຫ້ອງຄົວເພິ່ນເນາະ ຫ້ອງຄົວເພິ່ນກໍງາມອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ ໂອ້ ທາງໜ້າຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນເນາະ. ອ່າງອາບນ້ຳເພິ່ນກະງາມແທ້ອັນນີ້. ໂອ້ ປ່ອງຢ້ຽມເພິ່ນກະແປກຫູແປກຕາເນາະ ຕ່າງໝູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນເຮັດບໍ່ຄືໝູ່ເນາະ ປ່ອງຢ້ຽມເນາະ ທາງຄຸນແມ່ເພິ່ນເຮັດເນາະ ງາມອີ່ຫຼີນີ້ ຄົນອື່ນເຂົາເຈົ້າບໍ່ເຮັດແບບນີ້ເນາະ. ອ້າວ ໄຂ່ໄວ້ ງາມຫຼາຍອັນນີ້. ປ້ານາງ ມາເບິ່ງແດ່ແມ່ ປ່ອງຢ້ຽມນີ້ ງາມບໍ່ປ່ອງຢ້ຽມນີ້?
ງາມແລ້ວເນາະ ຢ້ຽມໃໝ່ໃຊ່ບໍ່?
<laughs>
ຫຼືໄປທາງໃດ ໄປທາງໃດ?
ປ່ອງຢ້ຽມເລື່ອນໄດ້ນີ້ ດຶງພີ້ ຄືນຫຼັງ ຄືນຫຼັງ ບໍ່ໄດ້ ນີ້ເດ້ພີ້ ໂຕພີ້ ຂ້ອຍໄຂໂຕນີ້. ແມ່ນ ລາວໃສ່ຫຼອກ. ງາມບໍ່?
ເອີ ແຄ່ນີ້ຕິ?
ແມ່ນ ຄຸນແມ່ວີເພິ່ນອອກແບບເອງນະ. ແມ່ນ. <laughs> ຄັກແລ້ວບາດນີ້ ມີແຕ່ລໍຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ເນາະ. ເຂົ້າປຸ້ນນີ້ກະຢາກກິນໄຂກິນເລີຍເດີ ເທິງນ້ຳເທິງໃນ
ເທິງນ້ຳເທິງຕອນນະພີ່ນ້ອງ.
ຢ່າໃຫ້ຕົວເອງຫິວເດີ. ເອົາແມ່ລະເຂົ້າປຸ້ນນີ້ ເອົາໄປຢາຍກັນແມ. ໃຊ້ແມ່ຈອນຄືບໍ່ເອົາໄປຢາຍ? ພຸ້ນເນາະ ຊ່າງໝ່ຳເຮົາກະບໍ່ລໍຊ້າ ລົງມືເລີຍ. ເລາະເບິ່ງເຮືອນເບິ່ງຊານເພິ່ນກ່ອນເນາະ ທາງນອກເນາະ. ອັນນີ້ເຂົ້າເພິ່ນກ່ຽວມາໃໝ່ເນາະ ເພິ່ນປະໄວ້ຢູ່ໃນນີ້. ຫາກໍໄດ້ຊ່ຳນີ້ບໍ່ແມ່ຈອນ ຫຼືວ່າຍັງບໍ່ໄດ້ກູ້?
ຍັງບໍ່ໄດ້ກູ້.
ຍັງບໍ່ໄດ້ກູ້. ເດ້ ຖ້ວຍໃໝ່ເຮົາຊື້ມາເມື່ອກີ້ນີ້ກໍໃສ່ໂລດແຫຼະ. ໃສ່ໂລດ. ເອົາໃຫ້ພໍ່ເຖົ້ານຳເດີ ເຂົ້າປຸ້ນນະ ຍາຍກັນ.
ໂດຍ.
ແມ່ເຖົ້າໄປໃສ?
ຜູ້ເຮືອນເອື້ອຍ.
ເຮືອນເອື້ອຍ. ຊ່າງເຮົານີ້ບໍ່ພັກຜ່ອນເລີຍບໍ່ ຊ່າງເຮົານີ້ເນາະ ບໍ່ກິນເຂົ້າບໍ່ກິນນ້ຳບໍ່? ພັກຜ່ອນກ່ອນກໍໄດ້ເດີ.
ພັກຜ່ອນກ່ອນກໍໄດ້ ດຽວ
ຈັກໜ່ອຍ ຈັກໜ່ອຍເປັນລົມເດ້.
ແລ້ວໄດ້ບໍ່?
ອ້າວ ອັນນັ້ນໃຫ້ສາມີນະແມ່.
ເພິ່ນວ່າໃຫ້ແລ້ວກ່ອນ
ບໍ່ ປ້ານາງກໍກິນນະແມ່ ປ້ານາງປ້າແຕງກິນນະແມ່.
ຍັງໃຫ້ນ້ອງເພິ່ນໄປຊື້ນ້ຳແຂງມາ.
ໂອ້ ຈັບໃສ່ອັນນັ້ນເລີຍແຫຼະ ແລ້ວກໍແບ່ງໃຫ້ນ້ອງໆເພິ່ນ ສ້າງນ້ອຍ.
ດຽວ
ບອກເພິ່ນມາກິນເລີຍ.
ດຽວໄປບອກເພິ່ນກ່ອນ.
ແມ່ນ.
ແລ້ວກໍອັນໂຕວ່າຊິເອົາໄປໃຫ້ແມ່ຕູ້ແລ້ວກໍ
ເອົາໄວ້ ບໍ່ຕ້ອງເຮັດຄລິບຫຼາຍກໍເຮັດຕອນ.
ອັນແມ່ຫາຂອງພັກວັນແລ້ວ.
ເອົາໃສ່ອັນຖ້ວຍໃຫ້ນ້ອງໆເລີຍ ໃຫ້ຖອກແລ້ວກໍເອົາອັນນ່າລູກຊີ້ນໃສ່ເລີຍ.
ເອົາເຂົ້າປຸ້ນໃຫ້ກິນ.
ຍາຍກັນກິນ.
ມີແຕ່ເພິ່ນ ແຕ່ເພິ່ນເອົາໄປລົງໃຫ້ໄປອີກແບບກ່ອນ.
ໂຕນີ້ມັນ ອັນນັ້ນມາແລ້ວ ສາວດວງຊິເອົາໄປໃຫ້.
ໃຫ້ເອງເດີ. ອ່ະ ເຈົ້າກໍມາໄໝ?
<laughs> ພໍດີເປັນສ່ຽວກັບແມ່ຈອນເລີຍເຈົ້ານະ. ຕະຫຼົກກັບຕະຫຼົກຢູ່ນຳກັນເດ້.
ບໍ່ເມືອເດີ ນອນພີ້ເດີ.
ແນ່ ເຫັນບໍ່? <laughs> ບໍ່ເມືອເດີ ນອນພີ້ເດີລາວວ່າ.
ນອນພີ້.
ຍັງວ່າແລ້ວ
ຍັງວ່າຍັງ
ຈັກຄົນລະ?
ຂຶ້ນເຮືອນ
ສີ່ຄົນ.
ເອີ ໄດ້ມາຫຼັກເມື່ອຍ ອັນທີ່ຮອດຜູ້ບ່າວ.
ແມ່ຈອນກໍຢາກກໍກິນເລີຍແມ່ຈອນ. ເຈົ້າເຄີຍກິນບໍ່ເຂົ້າປຸ້ນສະຫວັນຜູ້ໃດ ມາແຕ່ສະຫວັນຜູ້ໃດນີ້? ແຊບບໍ່? ຊີມເບິ່ງດູ ລອງຊີມເບິ່ງ. ອັນນັ້ນນ້ຳມັນຍັງບໍ່ໄດ້ບູດບໍ່? ເອື້ອຍໃຫຍ່ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ ຊີມເບິ່ງກ່ອນ ຊີມເບິ່ງນ້ຳມັນ. ໂອເຄຢູ່ບໍ່? ຍັງອຸ່ນຢູ່ບໍ່?
ເອົາ ວ່ານ້ອງເຂົາມາເອົາ ຄືວ່າໃຫ້ແຫຼະ.
ອ້າວ ເດ້ ຍັງໃສ່ນ້ຳຢູ່. ໃຈເຢັນໆ ປ້ານາງ.
ເຢັນແລ້ວນີ້ ກິນກ່ອນແລ້ວໄດ້.
ກິນໂລດນະ ຜູ້ໃດຢາກກໍກິນກ່ອນ. ຂ້ອຍນະມາເຫັນຂ້ອຍກໍອີ່ມແລ້ວຕອນນີ້ນະ. ອີ່ມກາເຟນົມ <laughs> ອີ່ມນ້ຳໄດ໋.
ນ້ອງມາເອົາອີກ ກັບມານ້ອງມັນດ້ວຍ.
ໃຜບໍ່ອີ່ມແລ້ວມາອີກເດີ ເຂົ້າປຸ້ນຫັ້ນຍັງຫຼາຍຢູ່.
ກິນໄດ້ເອື້ອຍ
ເອື້ອຍ <laughs> ຂ້ອຍກິນຕຳຫຼັງ ຂ້ອຍກິນຕຳຫຼັງ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ຕ້ອງຫ່ວງຂ້ອຍ ຂ້ອຍນີ້ອີ່ມຢູ່ແລ້ວ.
ໃຈ
ແມ່ນ.
ເອົາບໍ່ນ້ຳຕານ?
ລູກດວງໃຈຄົນສວຍ ອີ່ມອົກອີ່ມໃຈນະລູກ.
ໂຫ ນ້ຳສົ້ມນ້ຳຫວານກໍມາເອົາເດີນ້ອງຫຼ້າ.
ເຂົາຖືໄປໂລດ
ຖືມັນ ພະນາງເອົາອັນນັ້ນອອກມາຊິ.
ດຽວໆ ເຂົາໂລດຕົວນີ້ນະ.
ເອົາໃຫ້ເຂົາໄປໂລດ.
ໃຫ້ບອກນ້ອງໆມາເອົາ
ບອກ ແມ່ນ ບອກເຂົາເຈົ້າມາເອົາໂລດ.
ຖ້ວຍນີ້ຄືຊິຫົວ
ແຊບຢູ່ບໍ່ປ້າແຕງປ້ານາງ? ເອົາ ຂ້ອຍເຫັນປ້ານາງຊີມນະ. ກິນໄດ້ ກິນໄດ້ ຈັກໜ້ອຍເພິ່ນວ່າມາວ່າບໍ່ໄດ້ກິນ ໂອ້ ບໍ່ໄດ້ໄດ໋. ກິນໃຫ້ມັນອີ່ມແລ້ວຈັ່ງເມືອເຮືອນເມືອຊານ ຢາກເມືອກະ
ຈັກໜ້ອຍມາທາງນີ້ແລ້ວວ່າບໍ່ໄດ້ກິນນັ້ນ.
ແມ່ນ.
ເຂົ້າກິນຫຍັງກໍແຮງໄດ້ເນາະ.
ເສຍດາຍລຸງແກ້ວລາວບໍ່ໄດ້ຢູ່ກິນນຳກັນເນາະ.
ກິນພຸ້ນເລີຍຈ້າ.
ມອບເງິນໃຫ້ເພິ່ນແລ້ວ ແລ້ວເພິ່ນກະເມືອເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນພ້າວ
ເວົ້າແລ້ວກໍໄປ.
ກັດລອງເບິ່ງດູນະ ໝາກລະຄຳ.
ອ້າວ ເຂົ້າປຸ້ນຄືບໍ່ຢູ່ບ່ວງວະ?
เด้ ไม้ถูน่ะ
ใส่ตะเขียบแน่
มาเป็นคู่
มาเป็นคู่นะคะ
ไปอยู่เมืองไทยใส่เป็นอยู่บ่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
โอ้ย ส่ำตะเขียบนี่บ่ได้ยากนะ นี่
ใส่บ่เป็นดอกค่ะ
ส่ำตะเขียบ
ใส่ตรงกลาง
ขนาดพูดไทยก็ยังไม่เป็น
แม่จอนซีมแหน่แม่นี่ ให้กินถ้วยหนึ่งนี่ ป้านางเอาให้เพิ่น บ่ เอาให้ป้านาง
บ่กล้ากินนั่น
ให้เจ้าของเฮือนนะป้านาง
บ่กล้ากินนะ อายนะ
บ่ต้องอาย เอาโลดเด้อล่ะ จับเอาโลด
น้ำส้มน้ำหวานอยากตัวใดก็เอาเด้อล่ะเด้อ
น้ำส้มน้ำหวานน่ะซื้อมาให้กินเด้อ
ไปโลด อันนี้เตะ เตะ
สร้างน้อยเพิ่นก็อายนี่เนาะพี่น้อง
โอ้ย
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้สาวดวงก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่วี แล้วก็ทีมงานทุกๆคนอยู่ฝั่งไทยเนาะ ที่ให้สาวดวงเป็นสะพานบุญให้เนาะ ซื้อเครื่องซื้อของมามอบให้แม่จอนในมื้อนี้ บ่ว่าสิเป็นประตูฮั้ว หรือว่าข้าวของต่างๆนะ ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮง อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มีเนาะ หายจากพยาธิโรคาเนาะ โดย แล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งโฆษณาให้สาวดวงนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจสาวดวงในคลิปต่อๆไปเนาะ โดยจากคลิปนี้สาวดวงขอตัวไปแล้ว กล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี สบายดีหมดทุกคน
โดย สบายดี
แม่จอนสบายดี
สบายดี
โดย